กิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่องเลขคู่เลขคี่ในชีวิตประจำวัน จัดทำโดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านหนามแท่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต 3 วัตถุประสงค์ 1 เพื่อให้นักเรียนเข้าใจและจำแนกเลขคู่และเลขคี่จากสิ่งรอบตัว 2 เพื่อฝึกทักษะการสังเกตและการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยตนเอง 3 เพื่อให้นักเรียนเห็นว่าคณิตศาสตร์เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน 4 เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้แบบลงมือทำผ่านกระบวนการสืบเสาะคำถามที่สนใจ 1 จำนวนขาของเก้าอี้เป็นเลขคู่หรือเลขคี่ 2 มีหน้าต่างกี่บานเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ 3 ลูกบอลที่อยู่ในตะกร้ามีกี่ลูก 4 จำนวนบันไดของอาคารเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ ขั้นตอนการทำกิจกรรมสังเกต ให้นักเรียนเดินสำรวจสิ่งของรอบตัวในห้องเรียน บ้าน หรือสนามเด็กเล่น แล้วจดบันทึกสิ่งที่มีจำนวนเป็นเลขคู่และเลขคี่ ตั้งคำถามและตั้งสมมติฐาน ให้นักเรียนตั้งคำถามเกี่ยวกับเลขคู่และเลขคี่ เช่น ทำไมขาเก้าอี้มักมีจำนวนเป็นเลขคู่ ถ้าเรานำของที่มีเลขคี่มาบวกกันผลลัพธ์จะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ จากนั้นให้นักเรียนลองคาดเดาคำตอบของคำถาม สมมติฐาน เช่น ถ้าบวกเลขคี่กับเลขคี่ น่าจะได้เลขคู่ ทดลองและเก็บข้อมูล ทดลองบวกเลขคู่กับเลขคู่ เลขคี่กับเลขคี่ แยกของรอบตัวเป็นกลุ่มเลขคู่และเลขคี่ สังเกตเลขคู่และเลขคี่ในสิ่งปลูกสร้าง สังเกตและบรรยาย 1 เลขคู่สามารถแบ่งเป็นกลุ่มๆได้ลงตัว เช่น 2 4 6 2 เลขคี่เมื่อจับคู่กันจะเหลือ 1 เสมอ เช่น 1 3 5 3 การรวมกันของเลขคู่และเลขคี่มีรูปแบบที่แน่นอนเลขคู่บวก เลขคู่ เท่ากับเลขคู่ เลขคี่บวก เลขคี่ เท่ากับเลขคู่ เลขคู่บวก เลขคี่เท่ากับเลขคี่ การนำไปใช้และสรุปผล 1. ถ้าเรามีลูกอม 7 เม็ด แบ่งให้เพื่อน 2 คนเท่าๆ กันลูกอมที่เหลือจะเป็นเลขคี่ และถ้าเราเดินขึ้นบันไดทีละ2ขั้น ขั้นสุดท้ายจะเป็นเลขคี่เสมอ 2 นักเรียนบันทึกสิ่งที่ค้นพบในรูปแบบภาพวาดหรือรายงานสั้นๆ การนำเสนอผลงาน นักเรียนนำเสนอผลการสำรวจเกี่ยวกับเลขคู่เลขคี่ให้เพื่อนฟัง พร้อมตัวอย่างจากชีวิตจริง ประโยชน์ที่ได้รับจากกิจกรรม 1. นักเรียนเข้าใจแนวคิดเลขคู่ เลขคี่ ผ่านสิ่งรอบตัว 2. ได้ฝึกสังเกต ตั้งคำถาม และลงมือทดลอง 3. สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน 4. ได้ฝึกทักษะ การทำงานเป็นทีมและการนำเสนอ การต่อยอดกิจกรรม สำรวจตัวเลขในธรรมชาติ เช่น จำนวนกลีบดอกไม้ จำนวนขาของแมลง เล่นเกมจับคู่ เลขคู่ เลขคี่ เช่น เกมจับคู่รองเท้า หรือเกมบวกเลขจากของเล่น ศึกษาการใช้เลขคู่ เลขคี่ในวัฒนธรรม เช่น หมายเลขมงคลในไทยและต่างประเทศ